กันได้ไง ไปดู
สวัสดีครับ ผมนายยูนิคร้อยพิลา เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสาม สังกัดสถานีดับเพลิงบางซ่อนทางสถานีได้จัดเจ้าหน้าที่ไปรักษาการประจำจุด ก็ได้นำรถดับเพลิงประจำสถานีออกไปรักษาการ
รถดับเพลิงคันนี้กำลังจะออกไปประจำจุด ขับขับอยู่ก็เจออุปสรรคครับ
เฮ้ย เอ้า โอ้โห
รถไก่ย่างโอ้โหควันขโมงเลยเฮ้ยโอ้โหเหม็นว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย แซงมันให้ได้แซงมันให้ได้ รำคาญนะเนี่ยโอ้โหควันเพียบเลย
เออแซงไปซักก็สิ้นเลือก
แต่มันไม่ให้แซงอ่ะพี่ดูดิดูดิ
เอาเอาเอามันขวางมันขวาง
แซงไม่ได้ก็ปาดหน้ามันเลย
เอางั้นเลยเหรอพี่
เออปาดไปเลยแหมคันนิดเดียวทำซ่า
เออ อ่าแค่นี้หมดเรื่องหมดราวมาสักทีเว้ยโอ้
พี่พี่
อะไร
พี่มันมันมันตามมาติดๆเลยอ่ะพี่
อ้าวเฮ้ย
โอ้โหเว้ยใจได้เว้ยมันตามว่ะ เฮ้ยมันไม่ตามมันไม่มีรถไก่ย่าง แต่รถพี่ครับไฟไหม้รถพี่โอ้โหไม่ใช่ไก่ย่างครับจะย่างดับเพลิงแล้ว
ก็เหยียบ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 หนีไปเลยเหยียบ
อย่าเหยียบเลย
เหยียบเหยียบอีก
เฮ้ยยิ่งเหยียบไฟก็ยิ่งลุกท่วมเลยเฮ้ยหยุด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 เฮ้ยหยุดไฟไหม้
เฮ้ยอ่ะ
พี่พี่ เหยียบหนีแล้วมันมันยังตามมาติดๆเลยอ่ะพี่
โอ้ยเหยียบอีกเหยียบอีกทิ้งมันไม่ขาดทิ้งมันไม่ขาดเลย
ครับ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 
ถ้าตามพี่จะขาดแล้วมันไม่ได้ตามไฟไหม้
อะไร
มันมันยังตามมาอีกเหรอพี่
ไม่ได้ตาม
เอ้าเฮ้ยโอ้โหโถ่เว้ยไอ้บ้าเฮ้ยมันเอายังไงวะเฮ้ยจอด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 ลงไปดูมันเลยไปไปเร็วเร็ว ว้าว
พี่พี่เป็นไรพี่เป็นไรตัวมันใหญ่เหรอพี่เป็นไง
มันไม่ได้ตัวใหญ่
เอ้ามันเป็นไรอะพี่
ไฟไหม้
เฮ้ยหนีเร็ว ไม่ทันเต็มเต็มโอ้โห ก็บอกตั้งนานแล้วว่าไฟไหม้ไม่มีใครตามไม่ตายแต่เลี้ยงไม่โตแน่เชียวแหมเจ็บใจไก่ย่างเกี่ยวไหมวะเนี่ย
ได้แซงรถขายไก่ย่างไป ได้กลิ่นเหม็นไหม้นึกว่าเหม็นเหม็นไก่ย่างคิดว่าเป็นรถขายไก่ย่างวิ่งตามหลังแบบกระชั้นชิดขับรถหนีก็ยังไม่ได้กลิ่นอยู่ก็เลยจอดกลายเป็นรถของตัวเองครับมีควันพวยพุ่งออกมาบริเวณด้านหลังรถมีเพลิงไหม้ได้
งานนี้หนีไก่ย่างพ้น แต่หนีที่ตัวเองโดนย่างไม่พ้น
ขอขอบคุณคุณยูนิคร้อยพิลาเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทา